คลิปนี้ก็บ่ต้องอิหยังมากมายหลังจากที่เอาดุยดุยขนาดสองเมตรลงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับต่อไปนะครับก็เฮาก็ได้แขกนะครับ <laughs> บ่แม่นแขกดิอ่าได้นี่นะครับทีมงานนะครับทีมงานทั้งอำเภอตะการนะครับก็คือเสี่ยแบงค์นี่ครับนี่เสี่ยแบงค์
สวัสดีครับ
เพิ่นจะให้เกียรตินะครับเอาวาวขนาดสามเมตรลงให้พี่ตั้มนะครับนี่ครับครับนี่ก็คือ
มาเป็นจูงกล้วยครับพี่น้อง
<laughs> วาวใหญ่นะครับ หุ่นอยู่บนฟ้านี่ครับตัวนี้ก็ติดไฟนะครับเข้าธนูเริ่มขาดแล้วขึ้นสั้นนะครับอ่ะสำหรับสามเมตรนะครับพี่ๆน้องสงสัยว่าอ่าเรียนเบอร์ใดน้อจึงอยู่นะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นเสือกสายพานนะครับเบอร์สองมิลนะครับพี่ๆน้องครับนี่ครับแต่ปีเมื่อกี้เขาเอื้อนเบอร์
สอง ดู
สองจุดสอง มิลนะครับทั้งโรงงานแจ้งมาผิดนะครับครับสรุปเป็นเบอร์สองมิลนะครับเรียนวาล์วขนาดสองเมตรหอดสามเมตรนะครับ
ไอ้สองเมตร
ครับอืม
มันมีตาม
ผลเสียแบ่งเพิ่นเอาลงให้นะครับครับ
เชือกอยู่ขวานี่มัน
ของไงครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> ครับ
ตัด
ก็ตัว
ตัวใหญ่นะครับตัวนี้
ก็ปู่ก็ตัวก็ปู่
ติดไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟมาลุ่มนะครับผู้ใดอยากได้ก็ทักมาได้นะครับผมก็พอมีแบ่งปันอยู่นะครับชุดไฟมาลุ่ม
ไฟก็
หืมยังก็
ไฟยิ่งว่าที่งามอยู่หัวแบน
โอ้เบียน
นะครับ
รอดเขา
ไม่เอาไม่เอาเป็นไม้เอาก็ได้ไม่ซักด้ามจับมัน
ครับเสียแบ่งกำลังดึง
ไปเฮ็ดสูงกว่านี้นะเด้อไหม
เสียแบ่งกำลังดึงขึ้นมานะครับวาล์วมันตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม
ผมมาวัดมันอยู่นี่มัน
ขนาดสามเมตรนะครับตัวนี้ครับคลิปนี้ก็บ่ต้องเอียงมากมายนะครับบ่ต้องตัดบ่ต้องปรุงแต่งบ่ต้องเอียงมากมายนะครับโอ้ยมึงครับวาล์วใหญ่กับจังสีเด้อพี่น้องครับนี่ครับเวลาเรียนมันเรียนซาใจนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียเบี่ยงแล้วผมสิปลูกต้นมันกันผมต้นผมต้นต้นยังอยู่
นี่ครับเวลาวาล์วใหญ่มันเรียนซาใจนะครับ
อย่างเดี๋ยวมันงับ
ยังดึงอยู่เสียแบ่งไงนี่
เฮ้ย
โอ้ดาวถุงมือใหม่มาเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสนมามัดไปก่อน
ครับโอ้ดึงแห้งนะครับเสียแบ่งวะ
ผู้สาวสิบคนอยู่บ่ทอ
เอาการนะครับเสียแบ่งว่าว่าวดึงแห้งนะครับผู้สาวสิบคนนี่ก็บ่ท้อว่าซั่นเสียแบ่งกันว่าครับเดี๋ยวเปิดหน้าคลิปเลยครับตัวนี้
เดี๋ยวผมมัดไปปรุง
คุณครับ เข้าสนูขาดเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ครับหลังจาก
บ้างผมไปเลยครับ
หลังจากอยู่ได้ประมาณสัก
มาตัวเฮีย
อาเดี๋ยวมาแล้ว
ครับ หลังจากอยู่ได้ประมาณสักอ่าเกือบ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงนิดๆครับสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะครับ
มีไหมเบอร์ที่แปดกับแต่โบยู
แต่นี่เบอร์สิบแปดนะครับขั้นร้อยแปดสิบเส้นเอ้ยขั้นเท่าไรก็ สองเศร้าบ่
สองเมตรสาม
ครับ ตัวนี้ก็คือไม้ที่เฮ็ดเข้าสนูนะครับตัวนี้เป็นเบอร์สิบแปดตาเรือใบนะครับ แต่ขั้นยาวนะครับขั้นสองเมตรยี่สิบเซนนะครับสนูใบหวายนะครับใบโตสิบแปดมิล เดี๋ยวย่างไปเบิ่งขี่กระเดียนครับเดี๋ยวเอาไปใส่เบ็ดกบนะครับอีกแค่ตัว เห็นไหม เอ๊ะ อู้ใส่เดือนอีหลีครับ นี่ครับอ่ะเก็บไปใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เดือนก็กำลังออกนะครับมือย่ามมันนะครับ อ่ะข้างย่างขึ้นมานี่ก่อนนะครับนี่หลังจากที่จับใส่เดือนเลยนะครับ ครับใส่เดือนช่วงนี้ก็ฤดูกาลก็คือฤดูหน้าหนาวนะครับก็จะออกจังสีนะครับท่านผู้ชม เมื่อแม่นออกจากกระสอบตัวนี้ป่ะ โอ้นี่เออนี่ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ ใส่เดือนอ่ะเข้าก็เก็บนะครับ
เปียกครบ
เข้าก็เก็บไป นี่ครับเอาไป ไปใส่เงีย ใส่เงีย
ล่องว่าบังลัด
อ่า ใส่เงียบางลั่นก็อันนี้นะครับนี่ก็ได้หนูตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับพ่อก็เฮ็ดอาหารปิ้ง ปูปิ้งปลากินนะครับ ครับมาเรียนว่ากับบ่ได้ว่าจะมาเรียนว่าอย่างเดียวนะครับพี่น้องกัน หาหน่อยกินหน่อยอยากมา สมทบยังหลายอย่างนะครับ
มันแจกเที่ยวนี้มาปะเนี่ย
นี่ว่าก็หลังจากที่เฮาเอาลงเมื่อกี้แล้ว อ่ะเสียแบงมาดึงพี่ได้ปะ ดึงมาพี่เลย ครับเดี๋ยวผมก็จะหาใจเดือนนะครับจักสองสามตัวนะครับ เอาจักหาตัวนะครับไปใส่เบ็ดกบนะครับเพื่อหนาเพื่อหื้อมาเรียนวาวนะครับก็พอได้ ทำอาหารกินนะครับ ครับ ถามว่าซื้อได้บ่ครับกบก็ซื้อได้นะครับแต่เฮาไปใส่ก็คือมันเป็นความสุขทางใจเฮานะครับพี่เพียงน้องครับ นะครับ ซื้อมันก็ซื้อได้นะครับแต่ไปใส่มันก็ได้ความภาคภูมิใจนะครับอย่างน้อยเออเฮาก็ ก็ได้ ได้ได้ใส่ ได้ใส่ฝีมือเฮานะครับ อ่ะนี่ ดึงครับดึงว่าใหญ่กับประมาณนี้นะครับ ลงมาเสียแบง
เฮ้ย
ลงมากแต่ดึงลงมาทีเดียวนึงเนี่ย
อุ้ยว่าหน่อยเดียวดิ
เสียลองดึงลองดึง
ดึงบ่ได้เลย เจ้าที่ดึงได้อยู่บ่จัก
ขาดย่น นะครับ ใส่ลองมั้ง
โอ้โหยี่หูกล้วย พอดึงลงไหนวะ จับเข้า
ดึงยากนะครับท่านผู้ชม
เหี่ยงเห็นเหี่ย
ปีแข็งก็ได้ตัว
สำหรับผมเลยล่ะ
ตัวนี้ปีกแข็งนะครับ
แข็ง
อ่ะลองมึงครับตัวนี้ก็เป็นไม้ทั้งตะการนะครับที่เฮ็ดว่าวตัวนี้นะครับ ได้มาแต่อำเภอตะการนะครับได้มาอยู่บ้านโนนให้นะครับ ครับอยู่บ้านแฟนผมเองนะครับอยู่บ้านโนนให้แถวบ้านเซเป็ดนะครับ ครับไม่ไผ่ชุดนี้
ไม่ครับโอเบียครับ
อ่ะเดี๋ยวเราตามติดชีวิตเสี่ยแบงค์นะครับ <laughs> ครับอ่ะ ติดตามการนำวาวลงของเสี่ยแบงค์นะครับ นี่ครับวาวใหญ่จักหน่อย เข้าสนุขาดฟังน่าจะเป็นฟังฟังฟังสายมือนะครับ
หวดแล้ว
ดึงดึงดึงเสี่ยแบงค์ ดึงขึ้นมา
นักหัวเลย
ดึงมาเสี่ยแบงค์ ครับแต่ตัวนี้ก็คือถามมาเล่นเรียนก็เล่นเรียนได้ครับแต่อาการอย่างหนักหัวนิดๆนะครับพี่น้องเพราะว่าแบกขั้นสองเมตรยี่สิบเซนนะครับ
อ้วนก็ได้เสียเบี้ย
ครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือ
ญาติเนี่ยมันงับ
มันอย่าอย่ามันแมบไหม เพราะว่าตัวนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดดันสมุสนูโดยเฉพาะนะครับก็เลย ปกติว่าสามเมตรนี่ใส่ขั้นร้อยห้าร้อยหกก็ได้นะครับร้อยหกสิบประมาณนี้ สองเมตรก็ได้นะครับแต่ตัวนี้มันใส่สองเมตรยี่สิบเซนนะครับ เพื่อที่จะเอามาดันสนูโดยเฉพาะนะครับ อ่ะตามไปครับ อ่ะสาวเสียแบงเข้าอ่ะนี่
ค่อยสาวลงเลยครับมันอ่อนค่อยสาวลงเลย
เบิ่งครับเช็คความสมดุล
ต้มล่างบ่มี
กล้องอยู่แถวผมค่อยโฟกัสเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
จักความอยู่ตัวละมันมาขาดขาดบัดเฮาสิเมื่อสิลง
เข้าสนูขาดฟังสายนะครับ
ก็ใครอยู่หรอมีผู้
ครับ
เกี่ยวเกี่ยวผู้บ่
มันดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้ามันมีผู้นะครับผู้แขนข้างนี้นะครับส่วนมาก อ่าธนูมันสิไปเกี่ยวอยู่ผู้นะครับมันจะบ่ค่อยแต่
ขาดอยู่บ่กินมันยาก
นี่เด้ขาดฝั่งซ้ายนี่
โอ้
ขาดฝั่งซ้ายนะครับท่านผู้ชม ครับ อ่ะเดี๋ยวมามึงครับเสี่ยแบงค์จะดึงลงให้พี่ให้น้องมึงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีหยังมากมายนะครับ ครับก็เป็นคลิปต่อเนื่องยาวๆเลยนะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์อย่าลืมฝากกดแชร์นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับสำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe นะครับ เวลาผมนะครับก็คือบ่าวเจ๋งลงคลิปนะครับแล้วก็พวกพี่ๆทีมงานนะครับเอาบ่าวลงนะครับ พี่น้องจะได้เห็นคลิปผมทันทีเป็นคนแรกนะครับอยู่โทรศัพท์พี่น้องมันจะได้แจ้งเตือนไปกริ๊งทันทีนะครับพี่ๆน้องๆครับพี่น้องก็จะจะได้เจอหน้าเสี่ยแบงค์คนแรกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คนหน้าตาดีนะครับนี่ครับ ดีบ่พ่อครับเมียดวกเอ้ยบ่แม่น <laughs> คารมดีนะครับคารมดีนะครับ นี่ครับเสี่ยแบงค์ <laughs> กำลังลงสู่พื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อ่ะปล่อยก่อนเสี่ยแบงค์ ดึงเข้ามาเอาจับเข้าให้ได้ได้เฮียเด้อเสีย ครับอ่ะเดี๋ยวมามึงนะครับเสี่ยแบงค์ให้จับเข้าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ
จับข้อสามเมตรบาทนี่คือกักแท้
ตัวแรกในชีวิตบ่ ตัวแรกในชีวิตนะครับพี่น้อง
เรื่อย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 
ย้ำนะครับพี่น้องตัวแรกในชีวิตที่เสี่ยแบงค์ดึงวาวใหญ่ลงนะครับ นี่ครับ สามเมตรนะครับติดไฟ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
มีสเต็ปนะครับ พ่อ ครับนี่คือมันเคยดึงวาวเพิ่นเพิ่นดึงสามเมตรตัวแรกในชีวิตเพิ่นนะครับปกติเพิ่นก็เล่นได้สองเมตรนะพี่น้อง สองเมตรเมตรหกสิบเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวาวตัวใหญ่เนี่ยจังหน่อยนะครับ ขาดฟังไหน ขาด
แย่
<laughs> บ่แตกดอก แตกวะ
เดี๋ยวมันคงได้ขาด
บ่แตกนะครับนี่เพราะห้องแต่ขาดนะครับพี่ๆน้องๆครับสำหรับวาวตัวนี้
มีผู้ตัวนำนะ
เป็นวาวตัวใหญ่นะครับ
แต่กำลัง
แม่นเนี่ย
เมื่อยหวดอยู่ดิ
ตัวนี้เมื่อยตัวนี้เมื่อยก็เตะบอลมาได้เฮีย
ครับ เป็นวาวตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม
การสามขวดนี่แน่นอนชั่ว
โอ้ปีแข็งเลยเฮียนี่เนาะ
โอ้ยสายแข็งเลยเลย
นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร่างทานนะครับก็ใส่เป็นขนาดสามก้อนนะครับ ครับชั่วสอดแจงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามนะครับฝากให้กำลังใจนะครับ อ่าเสี่ยแบงค์นะครับที่ เอาเอาลงแล้วครับพี่ตั้มนะครับคลิปหน้านะครับถ้ามีคลิปยังดีๆนะครับเกี่ยวกับวาวนะครับหรือคลิปเกี่ยวกับการหากินนะครับผมก็จะมาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ คืนนี้ก็เดึกแล้วนะครับประมาณตีสองนะครับก็อำลาเด็กแค่นี้ครับ สวัสดีวันที่ห้าครับพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสวัสดีครับ